ไม่เคยไปดู
สวัสดีครับ สวัสดี FC สวัสดี ทุกท่าน
ผมไปซื้อแตงโมให้
วันนี้
เดี๋ยวเข้าตอนเช้าเอา
ผสมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันละเช้า
FC
เข้าวันละเช้า
นะครับ คือตอนนี้ก็ปล่อยให้เขารักกัน แล้วก็ให้เขาแบบ
เช้าละดอกโอ้
เขาอยู่ด้วยกันนะครับ FC เพราะว่า คือ ผมเน้นให้เขามีความรักนะ FC ตัวเมียก็ชอบ แต่เมื่อเช้า ผมมาถึง มีตาเหลิมบอกว่าเอกสิทธิ์ร้องหาตัวเมีย ครับ ก็เลย ผสมวันละ1ครั้ง นะครับ เมื่อวานเขาได้2
กำลังติดกันนี่กำลังติดกันนี่
เขาได้2ต่อไป
แต่สองมันตอนเย็นมัน
นี่เขาหน้าเขาไม่เปิดแม่อะไรหรอ
ไม่เต็มอ่ะ
เขาอันนี้เรา
เนี่ยกำลังเนี่ย
นะครับ
ตอนนี้เรากำลังเน้นเลย
คิดว่า
หลังจาก นี้ไป
มีลุ้นเยอะนะ แต่ก็ต้องไปลุ้นกันอีก อย่าเพิ่งไม่มี
ยังไม่การันตี
อะไรที่การันตีได้นะครับ FC
แต่เราก็มีหวังแล้ว
นะครับ แต่ก็มีหวังเพราะว่าช้างเขารักกันเอา
เพราะว่าก็ได้ทับแล้ว
นะครับ ช้างเขารักกัน
เล่นกับ
เอา
ตัวผู้
ดู ตัวผู้ เอา แน่
นี่มา
เอา
ชอบไปเล่นเขา
เนี่ย เอกสิทธิ์นี้เป็นช้างที่ไม่ค่อยให้เขาเข้ามาด้านหน้านะ แกเป็นช้างที่จักจี้นะ <laughs> ควานแซมก็ต้องดูแลตัวเมียนิดนึงเอา
เอาดมๆที่ได้รับใหม่
ฮะ
เดี๋ยว
เขาก็ธรรมชาติของเขาเขาไม่ค่อย
ครับ
ได้รู้เรื่องเท่าไหร่ เพราะช้างเราเลี้ยงคนละบ้านนะครับ FC เราไม่ได้เลี้ยงด้วยกันตลอดเวลาเนาะ เราก็ต้อง safe หน่อยระวังระวังหน่อยนะครับ เพราะว่า เรากลัวเขา คือเขาป้องกันตัวหรือว่าเขาแบบ สิ่งที่เขาไม่ชอบ
บางทีเราก็เป็นเพศผู้ครับ
ประเภทผู้เขาก็กลัว
พลายครับบางทีเขาก็ต้อง สมมติคนเราไม่ชอบให้คนมาเล่นหัวเล่นอะไรนะ
มาเล่นเอา นี่ ยืนกิน ตัวเมีย
แต่เรา ก็ไม่อยากให้เขาเกิดออกมานิสัยออกมาเหมือนกับติดนิสัย
คืออย่างนี้นะฮะ
ระวังได้จริงๆ
อย่างที่ควานแซมพูดเมื่อกี้ เดี๋ยวผมขอซ้ำนิดนึง
แล้ว
ก็คือ เราไม่อยากให้ช้างเขาเกเรกลัวเขาติดนิสัยนะครับ FC เพราะว่า ถ้าได้ทำครั้งหนึ่งแล้ว
มันก็ต้องมีครั้งที่สอง
มันก็ต้องมีครั้งที่สอง
ครับมันจะทีนี้มันจะกลายเป็นนิสัยแล้ว
ครับ มันจะทวีคูณไปเรื่อยๆ นี่เราก็ ไม่ดีนะ ไม่ดี
แล้ว
อ๋อ นะครับ
อีกทีแตงโม
พี่เอกสิทธิ์เป็นช้างที่ เฮ้ยอยากจะถ่ายคลิปเต็มๆนะ <laughs> เดี๋ยว
เดี๋ยวก็ถ่ายดู
วันพรุ่งนี้จะถ่ายคลิปเต็มๆนะครับ
เดี๋ยวก็ไปก็ถ่ายเอาก็ได้
มัวแต่คุมช้างใน FC ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายเท่าไหร่ถ่ายแต่เป็นคลิป
ให้ให้น้องถ่ายให้
นะครับ นี่ทับเสร็จได้ประมาณหลายนาทีละนะครับ ก็คือปล่อยเล่นออกเลยก็ได้ที่แซม เคยดูปฏิกิริยาของตัวเมียนะเขาจะไปบอกเพื่อนนะช้างตัวเมียเป็นสัตว์สังคมนะครับ FC ช้างตัวเมียเป็นสัตว์สังคมเอา นะครับ
ไม่ยอมไป เรื่องมือ
ดูนะ เดี๋ยวเขาจะไปบอกเพื่อน ไปบอกคู่เขาเขาจะร้อง นะครับ คือ นะครับไป <laughs> ไม่อยากไป เคยดูเด้อเคยดูเด้อ ไป ไม่อยากไปนะ FC
เฮ้ย
<laughs> ควานแซว
จะวนดิ
ให้กินก่อนให้กินเอาหลอกให้กินก่อน จะวนไปหาพี่เอกสิทธิ์นะ
วนไปกันทีเดียวเลย
เจ้าของเขาบอกว่าช้างตัวนี้เป็นช้างที่อะไรนะ ที่แบบ <laughs> บ้องบ้อง
บ้องบ้องครับ
ทำไมตั้งฉายาให้กันอย่างเงี้ย ดูนะ เขาร้องละ เขาร้องบอกเพื่อนเขา คือเขาเป็นคู่ขาเขา นี่ฮะ ติดตัวผู้แรงอะ ตัวผู้ตอนเช้าก็ติดตัวเมียแรง
เอ๊ะ ทุกวันเลย
ฮะ
ทุกวันเลย
ตกมัน นี่ฮะ FC ช้างตกมัน ไหนฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย
เมื่อวานฝั่งนี้ นี่
ซ้าย
ไหน นี่น้ำมันออกขาวๆนะ FC นี่ นะครับคือฮอร์โมนเขาพุ่งสูงนะ
เนี่ยนี่น่าทึ่ง
ฮอร์โมนเขาพุ่งสูง เขาก็ ติดจริงเลย
ไม่ยอมไปเลย
<laughs> ไม่ยอมไปครับ FC งานเข้าแล้วครับตอนนี้
เอ๊ะ โอ้ย
ไหน
ไปปลูกป่าแล้ว
วัยรุ่นเกาหลีไปไหน
ไป วันนี้เขาไปธุระ
<laughs> หน้าตาเขาย้อมผมแล้วดูดีแล้วดูคือเขาด้วย นะครับ นี่คือเอาไปปลูกป่านะพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน คือเราเน้นๆพี่แซม ตัวนี้ด้วย นี่ คือตอนนี้เขาติดกันนะเขาต้องมาเป็นคู่ ก็คือ ตัวนี้จะอายุเยอะกว่าตัวนี้ก็อายุ อันนี้กว่านะครับน้อยกว่า
ดูเรื่องได้แล้ว
ก็ มาส่งกันนะครับ คือเราผสมก็แบบเชิงธรรมชาตินะ FC ก็ไม่ได้ว่าธรรมชาติ 100% เราก็ต้องควบคุมไม่อยากให้ช้างรังแกกันหรือว่ามีกระทบกระทั่งกันนะครับ ช้างมันปล่อยมาหากันเป็นบางครั้งนะครับ FC ผมเข้าใจนะครับ เราก็ save หลายๆอย่าง โอเค FC ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ